คุณอยากหน้าใส อย่าไปทำแบบคุณครูคนนี้ อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า
จริงเหรอ
จริงๆอ่ะทำแล้วเป็นยังไงเชิญชมฮะ
คือทุกคนคะเราอะซื้อผงขมิ้นขัดหน้ามาแล้วเราจากที่เราเคยใช้ตอนเด็กๆใช่ไหมมันขัดมันก็ไม่ได้แบบทิ้งสีใช่ไหม จนกูพ่อกูไปล้างมือ แล้วหน้ากูนี่นิ้วกูยังขนาดนี้หน้ากูจะขนาดไหน กูจะบ้า ล้างค่ะ มาลองดู โอ้อ่างเหลืองไปหมด ครบแล้วแล้วนะ แก <laughs> โอ้ my god ชีวิตกูจะบ้า
ด้วยความเคารพนะคุณครูผมว่าคุณครูเนี่ยไปจดมาผิดสูตร อันนี้ไม่ใช่สูตรหน้าใสฮะ
ค่ะ
นี่คือลงหน้าทองแบบถาวรครับ <laughs> เหลืองเลยนะ
โอ้เหลือง
เหลืองทองอลามเลยนะ
แล้วทำยังไงอะหน้าก็เหลืองๆไปสอนหนังสืออย่างเงี้ยเหรอคะ
เธอบอกว่า ประมาณสัก6ประมาณ8ชั่วโมง
นานนะพี่กอบ8 ชั่วโมงอะ
<laughs> ทำตอนกลางคืนไง
อ๋อนึกว่าล้างหน้าตอนเช้าไงแล้วต้องไปสอนหนังสือ
ไม่ตอนเช้าเธอบอกโอเคมันก็จางไป
อ๋อ
แต่เธอบอกว่าเอ๊ะถ้าหากว่าฉันทำตอนเช้าล่ะ
ก็
แล้ว <laughs> ต้องออกไปสอนนักเรียนเนี่ย
จริง
นักเรียนจะตกใจไหมล่ะ
ก็ต้องบอกนักเรียนว่าเรามีตัวอย่างเฉดสีผิว ผิวขาวอมชมพูขาวอมเหลือง
อ๋อเหรอ
ผิวแทนแตกต่างกัน ครูคือขาวอมเหลืองแต่อมเยอะหน่อย
อ๋อ ออกแนวให้ความรู้ไป
ให้ความรู้ให้ความรู้ขาวอมเหลืองจะเป็นประมาณนี้ ผิวขาวเหลือง
แต่ถ้าหากว่าครูทำอย่างนี้แล้วหน้ายังเหลืองอยู่นะ อย่าผ่านโรงพยาบาลนะ
นึกว่าป่วยอ่ะ
โอ้โดนตรวจนะ <laughs> ป่วยหรือเปล่าวะหน้าเหลืองอย่างเงี้ย
แล้วทำไมสีมันเหลืองขนาดนี้อะคะ
ก็มันขมิ้นนะคุณ
แล้วมันติดอย่างนี้เลยเหรอคะ
โอ้โห
อ๋อเหรอคะเราไม่ทราบ
ขมิ้นนะคนสมัยก่อนเขามาพอกตัวฮะ
แล้วคนสมัยก่อนก็เหลืองๆอย่างนั้นเหรอคะ
เหลืองอย่างนี้นะครับ
อ๋อเหรอ
เหลืองอย่างนี้นะฮะพอกเสร็จแล้วก็ไปเข้าเครื่องเหมือนเป็นตู้อบอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะ นึกว่ามันจะแบบไม่ได้ติดขนาดนั้นหรือแบบ
โอ้โหเนี่ยพอกหน้าไม่เหลือ
มันเป็นยี่ห้อที่ผสมอะไรหรือเปล่า แต่ขมิ้นใช่ไหมคะไม่ใช่อย่างอื่น
ขมิ้น ขมิ้นขมิ้นขมิ้น